ก็กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมช่อง KR ztv เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตามปั๊มหัวใจปั๊มแชร์ใน TikTok นะครับภายในไม่ถึง 3 นาทีนะครับโอเคนะก็ใครอยากจะรู้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เวลาผมจะมาแจกทริคใดๆนะก็คลิปนี้ผมไม่ได้มาแจกโค้ด Free Fire นะครับ ก็ขออภัยด้วยผมจะมาสอนวิธีการปั๊ม TikTok นะครับ ก็ ก่อนอื่นเราไปดูกันเลยนะครับว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนนะครับ เข้าไปที่ Google Chrome นะครับโอเค ตามผมไปเลยโอเคนะครับ ก็ถ้าหากว่าเรามาที่หน้า Google Chrome แล้วนะครับ ก็ พิมพ์ตามผมนี้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับพิมพ์คำว่า VIP Tool นี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า ตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เว็บเดียวกันนะครับ หลังจากที่ทุกคนกดเข้ามาที่เว็บแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวอักษรขึ้นตามภาพนี้ให้เรากดติด ให้เรากดตามภาพแล้วกดยืนยันไปนะครับโอเคก็ผมก็จะมันก็จะขึ้นมาแค่2ตัวอักษรนะผมก็จะกดตามนี้ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่ทุกคนนะครับเข้ามาที่หน้าเว็บของมันแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ follow นะครับ ก็จะเป็นการปั๊มติดตามนะครับ แล้วก็ อันต่อมาก็จะเป็นการปั๊มหัวใจเนาะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็จะเป็นการปั๊มคอมเมนต์นะครับ ปั๊มหัวใจในคอมเมนต์เนาะ เวลาที่เขาคอมเมนต์ไปแล้วปั๊มหัวใจให้อย่างเงี้ย แล้วอันที่ 3 ที่ 4 นะครับขอโทษที อันที่ 4 นะฮะ เป็นการปั้มวิวนะครับ ก็อันที่ 5 แชร์นะครับ ก็จะเป็นการปั๊มแชร์ของเรานะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาสอนการปั้มวิวกันนะครับ โอเค ก็ให้ทุกคนไปเลือก คลิปที่ตัวเองจะเพิ่มวิวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเลือกให้ทุกคนดูนะ ผมก็เข้ามาที่หน้า TikTok ที่ผมได้สร้างขึ้นมานี่นะครับ แล้ว ทุกคนจะสังเกตนะครับว่าคลิปแรกของผมนี่ครับจะมีอยู่ 97 วิวนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่คลิปนั้นๆ แล้วกดเลือก หาคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับ ตรงนี้นะครับ คัดลอกลิงก์ โอเค หลังจากที่ทุกคนนะครับ คัดลอกลิงก์แล้วนะครับ ให้ทุกคนไปที่หน้าเว็บเลย แล้ว กดที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าเราจะปั้มวิวเราก็กดเข้าไปลงวิวนะครับ แล้วก็วางลิงก์ที่เราคัดลอกมานะครับ โอเค แล้วกดสแกนไป จะเห็นว่ามันจะโชว์ว่าตอนนี้เรามีอยู่ที่ 97 วิวนะครับ โอเค ผมจะกดให้ทุกคนดูนะครับ จิ้มเข้าไป1ทีนะครับ รอมันสักครู่ ก็นี่นะครับ ก็เราจะกลับมาปั๊มได้อีกทีในอีกในอีก 9 นาทีนะครับ โอเค ก็เหมือนกันนะครับสำหรับการปั๊มติดตามปั๊มหัวใจปั๊มแชร์นะครับ ก็จะทำขั้นตอนเหมือนกันหมดเลยนะครับ คือการคัดลอกลิงก์มาใส่แล้วก็กดไปนะครับ โอเค เราไปดูที่ TikTok ของเราดีกว่านะครับ ตอนนี้เวลา 13:56 นะครับ โอเค ผมทำตอน 13:56 นะ เดี๋ยวผมขอไปดู ก็ทุกคนจะเห็นว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงตรงไหนเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดสไลด์ทิ้ง1ทีนะครับ แล้วกดเข้าไปที่ TikTok นะครับ แล้วกดเข้าไปดูที่คลิปวิดีโอของเราเลยนะครับ จะเห็นว่ามันเพิ่มมาอีกตั้ง 1,000 นะครับ ก็ตอนนี้ผมไม่ได้ตัดคลิปแต่อย่างใดนะครับ คือ 13:57 นะครับ จะเห็นว่ามันมี 1,097 วิวนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนวิธีการปั๊มก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเนาะผมก็จะอัปเดตข่าวสารและวิธีต่างๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมแจกบัตรการีน่าบัตรทรูมันนี่แล้วก็แจกเพชรนะครับ ผมก็จะทำ ลงเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมนะกดติดตามด้วย